เช้านี้ได้ อุตส่าห์หนีชาตามือแต่วันนี้คนไม่เยอะ วันนี้คนไม่เยอะรอไม่ค่อยนานเท่าไหร่ได้แบดอเมซอน เดี๋ยวได้ของแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวต้องไปรับอเมซอนต่ออเมซอนนี่ ส่ง ตรง BTS เกษตร แต่ตอนนี้จอดรถอยู่ใต้สะพาน ข้ามแยกเกษตร แล้วก็เดี๋ยวมา เดินมารับอันนี้ก่อนรับอเมซอนแล้วเดินกลับไป50 บาท บวก11 บาท เป็น50 39บวก11เป็น50แล้วก็ได้5แต้ม โอเคเดี๋ยวไปรับอเมซอนก่อน ไม่รู้ว่าคนเยอะหรือเปล่า <coughs> ได้ละ4แก้ว แบกไป10 เอ้ย9แก้ว2งาน โอเคเดี๋ยวไปส่งงานก่อน มาได้เชสเตอร์กิล โลตัสลาดพร้าวเมื่อกี้ได้งานหนึ่ง ร้านน้ำพหลโยธิน24ไปส่งลาดพร้าว15ก็เลยกลับมาที่โลตัสเหมือนเดิม เป็นสถานที่ที่คุ้นเคยนะครับ ก็ เชสเตอร์กิลวันนี้ได้รอบที่4แล้วแบทอันหนึ่ง แล้วก็อีก2อันก็เป็นเดี่ยวๆก็ตอนนี้9แต้มแล้วหลุมที่2น่าจะไว บ่ายๆอาจจะพอครบแล้วอาจจะไปวิ่งไลน์แมนต่อ โอเคเดี๋ยวไปรอเชสเตอร์กิลก่อน เรียบร้อยงานแบดเด้งมาได้5ก็เมื่อเช้า14แล้วนะตอนนี้14 point แล้วโอ้ ได้แบดไปส่งไหนเนี่ย โอ้ใกล้ๆกันเลยแคมปัสเกษตร สบายเราล่ะโอเคนั่งรอยาวๆ งานแบดเรียบร้อยไอ้สัตว์เอ้ย ส่งที่เดียวกัน60ที่แรกมันขึ้นมาเท่าไหร่49รอบหลังขึ้นมา67ก็อีก18บาท ประมาณนั้นนะครับได้5แต้ม แต่ดูแล้วออเดอร์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ไม่รู้นานหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวรอส่งลูกค้าคนนี้ก่อน <coughs> งานที่2ในชั่วโมงกินนะครับเซน เรสตอรอง กี่ส่ง ตรงลาดพร้าว10เท่าไหร่วะ14 14เสร็จปุ๊บเด้งเลยโอ้โหเด้งไว้70บาทตกใจเลย70บาทของ Shopee ต้องตกใจไว้ก่อนเพราะมันไกล <laughs> เดี๋ยวดูดิ มันก็ดีนะมาให้กูมัน GPS แม่งให้ขับอ้อม ไปส่งเทศบาล นิมิตเหนือโอ้โห มีแบดไหมมีสักแบดไหมจะได้อีกสัก8แต้ม โอเคเดี๋ยวรออาหารก่อน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่างานแบด88บาท โอ้ยอีเวนเหี้ยให้กูไปรับซินคันเซ็นยูเนียนมอลล์ ปัญญาอ่อนอีกแล้วโอ้โห เวรจันไร โอ้โหกูละเพลีย โอเค พอรับรอบนี้มาได้8เลยเดี๋ยวดูโบนัสนะ พอได้8ปุ๊บเนี่ยขึ้นเลยขึ้นแท่นเลยกลุ่มแรก โอเคเดี๋ยว ดูซินคันเซ็นที่มีออเดอร์อะไรบ้าง จะเดินจากที่นี่ไป ขึ้น ได้ไหม แคลิฟอร์เนีย ไม่ได้เดินไม่ได้ไกล เอามอเตอร์ไซค์ไปดีกว่าดูดิ บ้าบอ โอเคเดี๋ยวเรารับงานก่อน มา วนมายูเนียนมอลล์นะครับ ได้แล้วนะครับได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปส่งงานลูกค้าก่อน ตอนนี้นะครับมารอบบ่าย งานที่2ได้แบด โปเตโต้นะครับทีแรกได้โปเตโต้ก่อนเสร็จแล้วแบดเข้า เดี๋ยวเราดูว่าไปส่งที่ไหน64 บาทให้60 บาท สบายแล้วครบแล้วหลุม2ชิวๆ นะครับ นั่นไง เสร็จเรา นะครับเพราะว่าตอนนี้ โบนัสนะครับ นี่เรียบร้อยหลุม2สบาย 627 627กับ628 <coughs> ก็จบนะครับเพียงเท่านี้หลุม2นะครับ15รอบนะครับวันนี้ได้แบตประมาณ5ครั้ง นะครับ5ครั้งได้แบตวันนี้ นะครับ504แบบเมื่อกี้540ใช่ปะ เริ่ม9โมงนะครับจบประมาณบ่าย2บ่าย2ครึ่งประมาณ5-6ชั่วโมง โดยประมาณนะครับ โบนัสจะอยู่ที่80บาท นะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะไปวิ่งแอปอื่นต่อนะครับก็ถือว่า เฉลี่ยชั่วโมงหนึ่ง100นะครับโอเคเพราะว่าตกเย็นแล้วอะ Shopee มันเงียบก็เลยไม่อยากวิ่ง นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ช่อง เอมินเฮดทีวีให้เฮียตี๋ด้วยนะครับสวัสดีครับ